หายไป1 วัน เจ้าแต้ม เจ้านินน้อย หายไป1 วัน เต็มเต็มไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินนม เพิ่งเจอตอน6 โมงเย็น มาถึงกินข้าวก่อนทั้งกินทั้งบ่นสงสัยหิว อย่างแรง กินข้าวเสร็จกินนมต่อ อีแม่พาลูกเที่ยว แล้วเอาลูกกลับบ้านไม่ครบ โดนดุตั้งแต่เช้ายันเที่ยงยันเย็น สงสัยนึกขึ้นได้มั้ง ว่าลูกอยู่ตรงไหน ไปร้องเหมียวเหมียวอยู่ข้างกำแพง ลูกก็เลยร้องตอบแมวก็เลยได้กลับคืนมา ไม่อย่างนั้นสงสัยอดอาหารตายแน่ๆเพราะว่ายังเป็นแมวเด็กอยู่ ยังไม่หย่านมเลย ยายแดงน้ำตาจะไหลเลี้ยงแล้วก็รัก เลี้ยงแล้วก็รักรักทุกตัวเลย รักนะ อย่าพากันไปเล่นที่ไหนอีก เล่นอยู่บ้านเรานี่แหละ ไปเล่นหลังบ้านแล้วก็ไปปีนรั้ว ปีนรั้วตกลงไปแล้วก็ขึ้นมาไม่ได้ ถ้าไม่ไปช่วยก็ขึ้นมาไม่ได้ เนี่ย ขี้ดื้อเนี่ยขี้ดื้อเนี่ยเนี่ยตัวนี้ขี้ดื้อเนี่ย หายไปทั้งวันเนี่ย หายไปตั้งแต่เที่ยงคืน เที่ยงคืนเมื่อวานนี้ มาเจอตอน6 โมงเย็น 18 นาฬิกา ไม่ได้กินข้าว ถ้าตีเป็นวันก็ประมาณวันครึ่ง เกือบจะเป็น24 ชั่วโมง อย่าพาลูกไปไหนอีกนะ อีแม่ พาไปแล้วก็จำไม่ได้ เอาลูกกลับไม่ครบ หนูจะไม่ทำอีกแล้ว จริงๆนะ ดูทำตา ทำหน้าทำตา เป็นกำลังใจให้ขอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ